อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะดาว
หนูไม่ห่วงอนาคตหรอกค่ะ หนูจะรอ หนูจะรักพี่ปูคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รอเธองั้นเหรอ
คุณหมายความว่าไงคะ
ฉันหมายความว่า บางทีนายปูเขาอาจจะ
น้องดาวครับ
ทำไมเธอต้องคอยหลบหน้าฉัน เธอเกลียดฉันใช่ไหม ฉันไปทำอะไรให้เธอไม่พอใจงั้นเหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
หรือว่ามีใครต้องการให้เป็นอย่างนั้น นายต้นใช่ไหมนายต้นใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะพี่ต้นเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
งั้นเธอก็บอกฉันมาสิมันเป็นเพราะอะไร บอกฉันมาสิ
เพราะว่าหนูไม่อยากให้พี่ปูเสียใจค่ะ หนูรักพี่ปุ๊มาก หนูกลัวว่าการที่เราสองคนใกล้กัน มันจะเป็นเรื่องน่าเกลียด หนูไม่อยากให้ใครมานินทา ว่าระหว่างที่พี่ปุ๊ไม่อยู่เราสองคนใกล้กันจนไม่เหมาะสม หนูถึงไม่อยากอยู่ใกล้คุณไงล่ะคะ
เธอกลัวฉันใกล้เธอจนน่าเกลียด เธอก็เลยหลบหน้าฉันงั้นเหรอ
ค่ะ
สิ่งที่เธอทำทั้งหมด เธอทำเพื่อนายปุ๊ เพราะเธอรักเขา
ใช่ค่ะ
ดาว แต่ฉันเคยบอกเธอแล้วไง ว่าอย่าฝากชีวิตไว้กับนายปุ๊คนเดียว เธอต้องมีชีวิตเป็นของตัวเอง อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะดาว
หนูไม่ห่วงอนาคตหรอกค่ะ หนูจะรอ หนูจะรักพี่ปูคนเดียวเท่านั้นน่ะ
ถึงแม้ว่าเขาจะไม่รอเธองั้นเหรอ
คุณหมายความว่าไงคะ
ฉันหมายความว่า บางทีนายปูเขาอาจจะ
น้องดาวครับ
ว่าฉันจะรักเธอได้อย่างไร เมื่อใจรู้ดีว่าดีไม่พอ ไม่อาจขอแม้เพียงให้เธอสนใจแล้วฉันจะรักเธอได้อย่างไร ยิ่งคอยถามใจก็ยิ่งว่างเปล่า เรื่อยไป ฉันควรจะหยุดใช่ไหม หรือควรจะเก็บเธอไว้รักเพียงในใจ